MEGA We Care Podcast อี พี ที่ สิบ ครับ อาหารทางการแพทย์สิ่งสำคัญสำหรับใคร สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MEGA We Care Podcast กันอีกครั้งครับ นี่คือช่องเสียงแห่งสุขภาพที่จะทำให้ทุกคนมีร่างกายที่แข็งแรงได้ด้วยตัวเองภายใต้คอนเซปต์ Good Health by Yourself ครับ กลับมาพบกันเป็นประจำครับ อยู่กับผมโอ๊ตจากพัชระบุรณบุตร podcaster ของ MEGA We Care ครับ และกูรูด้านสุขภาพ วันนี้เป็นคิวของเภสัชกรปุ้ยณัชชาพรตั้งเสงี่ยมวิสัยครับ สวัสดีครับปุ้ย
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีผู้ฟังด้วยนะคะ
อ่านะฮะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ใช่ใช่ อือฮึ
นะฮะก็มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจ ซึ่งเราทั้งสองคนก็ภูมิใจที่อยากจะนำเสนอ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็หัวข้อวันนี้เนี่ยสำคัญสำคัญคือต่อเนื่องจากรอบที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องของจุลินทรีย์
ครับ ครับ
สำคัญสำหรับทุกคนแล้วก็ใกล้ตัวมาก
ครับ
เพราะแม้แต่กระทั่งคุณโอ๊ตยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าใจเนาะ
อ่า
มันยากแล้วมันก็มันคืออะไรเนาะอาหารทางการแพทย์
คืออาหารทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นเขาเรียกมันเป็นสิ่งที่พูดออกมาแล้วมันเป็นประโยคที่รู้สึกมันไกลตัว
ค่ะ
นะครับ เราคงไม่ใช่แค่เราอะผมเชื่อว่าหลายๆคนแล้วก็เยอะมากๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร
ค่ะ อ่า
มันดียังไง มัน มัน มันใช้ยังไงอ่ะ มันต้องทานเป็นประจำไหม
ค่ะ
นะครับ หรือ หรือเวลาไหนที่เราต้องทานอะไรอย่างเงี้ยโอ้มันเยอะมาก
อ่าแล้วใครเนาะใครต้องเป็นคนทานเนาะ
มันมีแต่เครื่องหมายคำถามตลอดเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของอาหารทางการแพทย์
ค่ะ
อี พี นี้แหละครับ เราจะมาไขข้อข้องใจคุณผู้ฟังว่าอาหารทางการแพทย์เนี่ยมันคืออะไร
อือฮึ ค่ะ
อาหารทางการแพทย์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับใคร แล้วก็มีอีกหลายๆคำถามที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังอยากจะรู้
ค่ะ อยากรู้ใช่ค่ะอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าเป็นความหมายนะคะ
นะครับ ครับ
มันก็จะต้องบอกว่ามันอาหารแหละมันคืออาหารชนิดหนึ่งที่มันใช้มันจำเป็นที่จะต้องใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์
ครับ
มันจึงใช้คำว่าเป็นอาหารทางการแพทย์
พูดถึงตรงนี้ปุ๊บคนมีคนหนึ่งอาจจะมาต่อมาเลยมันอันตรายหรือไงอ่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ทำไมมันต้องควบคุมทางการโดยแพทย์ล่ะ
อืมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วใช่ต้องตอบว่าใช่ค่ะเพราะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกบางคนนะคะจะรู้สึกว่าแต่เห็นขายนะโฆษณานะซื้อเองได้นี่นา
อืม ครับ
ทำไมจึงใช้คำว่าควรใช้ภายใต้การควบคุมของแพทย์
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเนื่องจากว่าจริงๆหัวข้อนี้เป็นเรื่องที่เสนอกับคุณโอ๊ตว่าคุยเถอะเพราะแม้แต่บุคลากรทางการแพทย์บางครั้งยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความละเอียดอ่อนที่ มันรู้ไม่หมด
ครับ
แล้วก็อาจจะไม่ทันคิดว่ามันคือสำคัญปุ้ยมีตัวอย่างนะคะ
ครับ
เอ่อ เป็นบุคลากรทางการแพทย์คือเป็นพยาบาล
ครับ
แล้วเขาก็มีความเป็นห่วงเนาะ ผู้ใหญ่ที่ไม่สบาย
ครับ
อยู่ที่บ้าน ซื้ออาหารทางการแพทย์ไปให้รับประทานไปเยี่ยมไข้ใช้คำนี้ดีกว่า
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นทางเลือกที่ดีมาก หลายๆคนก็จะซื้อไปเยี่ยมไข้ญาติผู้ใหญ่ที่ไม่สบาย
ครับ ครับ
โดยที่มองว่า เอ๊ะ แล้วถ้าจะซื้อเนี่ยจะซื้อยี่ห้อไหนดี เพราะฉะนั้นก็จะซื้อยี่ห้อที่เป็นที่นิยมมากที่สุด แล้วเคยเห็นบ่อยที่สุดละกัน มันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ซื้อไปเยี่ยมผู้ใหญ่ท่านนั้น หลังจากนั้นค่ะ ผ่านไปสามเดือน ผู้ใหญ่ท่านนั้นต้องกลับเข้ามาที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ครับ
จากความไม่สบายด้วยอาหารที่พี่พยาบาลซื้อไปเยี่ยม
ครับ
ความปัญหานั้นคืออะไร เพราะพี่เขาก็ซื้ออาหารที่มันผลิตมาเพื่อใครก็ทานได้
ครับ
แต่ไม่ทันทราบว่าและผู้ใหญ่ท่านนั้นป่วยเป็นโรคเบาหวาน
อื
เพราะฉะนั้นอาหารที่รับประทานไปทำให้สะสมเรื่อยๆค่ะ
ม
น้ำตาลในร่างกายเยอะขึ้น
ครับ
จนกระทั่งช็อก
โอ้
ต้องพากลับมาที่โรงพยาบาล
โอ้อันนี้ถือว่าร้ายแรงนะ
อันนี้คือแบบ ใช่ใช่ อันนี้คือเพราะความไม่รู้
ครับ
แล้วก็ไม่ทันคิดว่า เอ้ย มันก็ทานใครก็ทานได้ ใช่ ซึ่งใครก็ทานได้
อือฮึ
แต่ถ้าใครที่ไม่สบายหรือป่วยเป็นบางโรค
ครับ
เขาทานยี่ห้อไหนก็ได้เนี่ยไม่ได้
อือฮึ
เพราะฉะนั้นจึงแนะนำว่าเราเองต้องหันมาใส่ใจแล้วก็เข้าใจเรื่องของอาหารทางการแพทย์ให้มากขึ้น รวมถึงทราบในรายละเอียดเพิ่มด้วยว่า แล้วคนที่เราจะซื้อสิ่งเหล่านี้ไปเยี่ยมไปให้ไปฝาก เขามีปัญหาสุขภาพของเขาด้วยหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้กลับมาคุยกันเถอะว่ามันไม่ใช่ใครก็ได้ ที่จะซื้อยี่ห้อไหนก็ได้ไปรับประทาน มันจึงเป็นเหตุผลที่บอกว่าเป็นอาหารที่แนะนำให้ใช้ภายใต้การควบคุมหรือการแนะนำละกัน ภายใต้การแนะนำของแพทย์หรือว่าผู้ที่มีความรู้เรื่องของอาหารนะคะ
ครับ อือฮึ พูดมาถึงตรงนี้ผมถามปุ้ยเลย
อือฮึ
ถามในลักษณะที่แบบคนไม่รู้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แทนคุณผู้ฟังเลย อาหารทางการแพทย์ที่ปุ้ยพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
หมายถึงของสด หมายถึงของหวานหมายถึงของคาว
อ๋อโอเคโอเค
หมายถึงเครื่องดื่มแบบนั้นหรือ
ค่ะ อ่ะ ต้องใช้คำว่าอาหารทางการแพทย์นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ สังเกตง่ายมาก เขาเขียนบนฉลากเลย
ว่า
ว่าตัวเขาคืออาหารทางการแพทย์
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะมีไว้เหมาะสำหรับ อันนี้บอกแบบนี้ค่ะ กลุ่มของเด็ก กลุ่มหนึ่ง
อืม
คนป่วยหรือคนไม่สบายกลุ่มหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็กลุ่มของคนสูงอายุหรือคนที่รับประทานอาหารได้ไม่เพียงพอ
ครับ
เพราะนี่คือความหลากหลายของอาหารทางการแพทย์ที่มีจำหน่ายในท้องตลาด มันเป็นอาหารที่ผ่านกระบวนการเรียบร้อยละ ในภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น medical food หรือ fortified food
ครับ
คือถ้าเป็นพูดถึงนมเด็กก็จะเป็นนมที่ผ่านการปรุงแต่งหรือผ่านกระบวนการต่างๆ
อือฮึ
เพื่อเหมาะสมกับเด็กแต่ละคน
ครับ
ถ้าเป็นอาหารสำหรับผู้ใหญ่ก็จะต้องเป็นอาหารที่มีการใส่บางอย่างเพิ่ม
ครับ
เอาบางอย่างออก ย่อยบางอย่าง หมายความว่าอาหารบางชนิดนะคะ เช่นอาจจะใส่โปรตีนเพิ่ม หรือเอาไขมันออก หรือเติมน้ำตาลที่ดูดซึมช้า ให้เหมาะสมกับประเภทของคนแต่ละคน
โอเค
เป็นต้นหรือถ้าเป็นแบบที่ทานง่ายเหมาะกับใครก็ได้แค่เช่นทานอาหารไม่พอระหว่างวันรู้สึกว่าไม่แข็งแรงกังวลใจกลัวจะขาดสารอาหาร
โอเค อืม ครับ
ลักษณะนี้ก็จะเป็นกลุ่มของอาหารทางการแพทย์ที่แค่ทดแทนอาหารปกติ
อ่ะรูปแบบของมันนะอ่ะผมยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
สมมุติว่าเป็นอาหารแช่แข็ง
อือฮึ
เราจะรู้เลยเป็นเนื้อปลาเนื้อปลาชิ้นๆไปแช่แข็ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือแม้กระทั่งผัก ผักที่แช่แข็งฟรีซไว้
ค่ะ อ่าอ่าอ่า
นะครับนั่นมันก็คือเป็นลักษณะทางกายภาพที่เราเห็นว่าอ๋อมันเป็นเมล็ดนะมันเป็นดอกนะมันเป็นอะไรนะแต่อาหารทางการแพทย์เนี่ย
อัน ยัง ใช่ค่ะใช่ค่ะ จะหน้าตาไม่เหมือนอาหารละจะมี
ลักษณะใช่ ลักษณะทางกายภาพของมันคืออะไรอ่ะ
อ่าโอเคอาหารทางการแพทย์จะหน้าตาดูไม่เหมือนอาหารปกติ
ครับ
อาหารปกติที่เรายังเห็นว่าหน้าตาเหมือนข้าวข้าวโพดผัก
ใช่
มันฝรั่งอันนี้เขาเรียกว่ายังเป็นอาหารสดที่ผ่านกระบวนการแปรรูป
ถูก นะ
เฉยๆนะคะแต่อาหารทางการแพทย์เนี่ย จะผ่านกระบวนการแปรสภาพ
อืม
มันจะหน้าตาไม่เหมือนอาหารสด
อืม
จะเป็นอาหารที่สะดวกกับการรับประทานมากขึ้นส่วนใหญ่เป็นผงชงแล้วดื่ม
โอเคเข้าใจแล้ว
ค่ะก็คือผ่านกระบวนการคล้ายๆกับว่าพร้อมรับประทานพร้อมดื่มหรือพร้อมรับประทานมักจะอยู่ในรูปแบบของผงชงดื่มหรือเป็นของเหลวพร้อมดื่มเลย
อืม
ค่ะอันนี้จึงเรียกว่าเป็นกลุ่มของอาหารทางการแพทย์
อืมโอเค ครับ
ค่ะ
อันเนี้ยและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เวลาคนป่วยไปนอนโรงพยาบาล
อือหือ ค่ะ
นะฮะแล้วพยาบาลเขาจะมีอาหารมา เสิร์ฟก่อนรับประทานยา
อ่า ใช่ค่ะ
แบบนั้นเรียกว่าอาหารทางการแพทย์ได้ไหม
ในโรงพยาบาลจะมีอาหารอยู่ประมาณสามชนิดกว้างๆ
ครับ
อาหารปกติ
ครับ
สำหรับคนที่ ไม่ได้ป่วยเป็นโรคที่ต้องควบคุมอาหารทานอาหารได้เหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
กลุ่มอาหารสดที่มีการปรับน้ำตาลไขมันภาวะโภชนาการผิดปกติเขาก็จะเป็นกลุ่มอาหารสดเหมือนกันที่ปรับให้พอดีกับโรคที่คนป่วยเป็น
อือฮึ อ่าฮะสมมุติเราไปนอนอ่าท้องเสีย
ใช่ค่ะ
อาหารที่เราทาน
จะเป็นอาหารอ่อนเขาจะระบุว่าห้องนี้ต้องเป็นอาหารอ่อนคำว่าอาหารอ่อนคือ
อ่า อ่าฮะ
ดูดซึมง่ายย่อยง่ายไม่มีการปรุงรส
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นโจ๊กเป็นข้าวต้มเป็นซุป
แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็นอาหารทางการแพทย์ถูกต้องไหม
อ่ะอันนั้นไม่ใช่ค่ะ
โอเค
คำว่าอาหารทางการแพทย์จะต้องตรวจสอบได้ว่าในหนึ่ง ในหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรเสิร์ฟคือ หน่วยบริโภคนั้นมีสารอาหารอะไรอยู่บ้างปริมาณเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ ครับ
สารอาหารแต่ละอย่างที่มีปริมาณเท่าไหร่ต้องระบุได้ชัดเจนจึงจะเรียกว่าเป็นอาหารทางการแพทย์ใช่ค่ะ
อาหารทางการแพทย์ โอเค
เพราะฉะนั้นในโรงพยาบาลกลุ่มคนที่จะได้รับอาหารทางการแพทย์ลักษณะนี้จะเป็นยกตัวอย่างเช่นคนไข้ไม่สบายรับประทานอาหารสดทางปากไม่ได้
ครับ
อาจจะต้องดื่ม หรือผ่านกระบวนการให้ด้วยสายยางให้อาหาร
อืม
คราวนี้การให้ด้วยสายยางให้อาหารมีทั้ง ผ่านเข้าทางจมูก
ครับ
ผ่านเข้าทางเส้นเลือด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอาหารทางการแพทย์จะอยู่ในกลุ่มของอาหารที่ ให้ทางปากเป็นหลักแต่เคี้ยวกลืนไม่ได้อะนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอยู่ในรูปของของเหลว
อืม อ่านั่นคือลักษณะทางกายภาพของมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็จะมีหลากหลายยี่ห้อ
เคลียร์ อันนี้เคลียร์นะครับ
ค่ะคราวนี้ตัวอย่างที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังไปก็คือ ไอ้คำว่ามีหลากหลายยี่ห้อนี่แหละที่สำคัญคือ
อือฮึ
กรุณาวนกลับมาเรื่องเดิมคือฉลากโภชนาการ
ครับ
ที่อยู่ข้างทุกๆภาชนะที่เราจะซื้อ
ครับ
ต้องอ่านให้ละเอียดค่ะ
อือฮึ
มันจึงจึงใช้คำว่ามันไม่ใช่หยิบยี่ห้อไหนไปให้ใครก็ได้
อะฮะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าอาหารทางการแพทย์อย่างที่ปุ้ยเล่ามาให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่ามันมีขายตามท้องตลาด
มากมาย
อ่า แล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์
หรืออยู่ภายใต้การแนะนำของแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญที่แนะนำให้เรามาซื้อใช่ใช่
อ่า หรือเภสัชกรหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่
ค่ะ
วางขายทั่วไปเลย
อืมใช่ในความเป็นจริงเนื่องจากว่ามันไม่จำเป็นต้องจำหน่ายในโรงพยาบาลก็ได้
อ่า
แต่ว่าเวลาเราไปพบแพทย์แล้วแพทย์บอกว่า
ครับ
คุณคือหนึ่งคนที่รับประทานอาหารปกติได้ไม่เพียงพอกรุณาไปซื้ออาหารจุดๆๆๆรับประทานคุณหมอจะบอกแล้วค่ะว่า
ครับ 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 ครับ
ต้องเลือกรับประทานเช่นนมที่ผ่านกระบวนการย่อยโปรตีนแล้วเพราะคุณย่อยโปรตีนไม่ได้
ครับ ครับ
หรือนมที่มีการใส่คาร์โบไฮเดรตปริมาณต่ำหรือดูเรื่องเรื่องของดัชนีน้ำตาลเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นต้นอันนี้คุณหมอเขาจะบอกเพียงแต่ว่ากว่าคนไข้เดินออกจากห้องคุณหมอสวัสดีเดินไปถึงที่ซื้อสินค้าจำไม่ได้แล้ว
ครับ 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 อืม
จำไม่ได้แล้วก็ความรู้อาจจะไม่ไม่แบบไม่เยอะมากพอเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความสับสนบางครั้งท่องออกมาจากห้องหมอว่าโปรตีนฉันต้องไปหาอาหารทางการแพทย์เสริมโปรตีนจบเดินไปถึงเชลฟ์อาหารทางการแพทย์เสริมโปรตีนมีความต่างอีก
อืมอืม อืม
วางอยู่อีกสิบยี่ห้อทำไงอะคะไม่เข้าใจก็เอาจริงๆนะคนไข้ส่วนใหญ่เลือกที่อันนี้เคยเห็นในทีวี
ครับ อืม
อันนี้ราคาไม่สูงมากอันนี้หน้าตาน่าจะอร่อยมีใส่สตรอเบอรี่ลงไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นการพิจารณาเลือกซื้อของผู้บริโภคอ่ะมันสัมพันธ์กับหลายๆอย่างที่ความรู้ที่ได้มา
อืม อืมอืมอืม ครับ ครับ
ไม่เพียงพอ
ครับ
มันจึงเกิดปัญหาในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารทางการแพทย์ไม่เหมาะสมกับผู้บริโภคจริงๆ
อืมฮึ
ค่ะ
วิธีแก้ก็คือเราก็ก็ต้องปรึกษาหาความรู้หนึ่งนะครับ
หาความรู้ต้องอ่าน
สองก็คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญถามหมอ
ใช่ค่ะ
ถามแพทย์ ถามเภสัชกร
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยวิชาชีพที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของอาหาร
ครับ
มีอยู่สองวิชาชีพคือหนึ่งนักโภชนาการ
อืม ครับ
และสองนักกำหนดอาหาร
อืม
เขาคือคนที่ร่ำเรียนมาเพื่อการแนะนำเรื่องของโภชนาการและการกินอาหารให้กับเราโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
ต้องบอกแบบนี้ว่าแพทย์มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการรักษาโรค
อืม
เภสัชกรมีความเชี่ยวชาญเรื่องของการใช้ยา
ครับ
ผู้ที่จะแนะนำเราเรื่องโภชนาการได้ดีที่สุดคือนักโภชนาการและนักกำหนดอาหาร
ครับ
ซึ่งเป็นสองวิชาชีพที่บรรจุเป็นวิชาชีพ
ครับ
และจะดูแลเราได้และสิ่งอาชีพนี้ค่ะอยู่ในโรงพยาบาล
อื
เพราะฉะนั้นเราร้องขอหรือถามหาเพื่อจะปรึกษาเรื่องของการรับประทานอาหารได้
ม ครับ ครับ
ค่ะ
อาหารทางการแพทย์ปุ้ยครับ
อือฮึ
แต่ละวัยแตกต่างกันไหม
มากมายค่ะ
เด็กใช่ไหมมีผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้ว
คนทั่วๆไปที่แบบเป็นโรคหรือไม่สบายครั้งคราว
ผมไม่รู้อ่าคนทั่วไปเลย มันแตกต่างกันยังไง
ต้องบอกว่ามันเป็นสามกลุ่มที่ปุ้ยเล่าให้ฟังเนี่ย ตั้งแต่เด็กก่อนนะคะ มันมีตั้งแต่เด็กคลอดก่อนกำหนด
ครับ
คำว่าคลอดก่อนกำหนดแปลว่าระบบการย่อยอาหารต่างๆในร่างกายทำงานได้ยังไม่เต็มที่เหมือนเด็กทั่วๆไป
อืมอือฮึ
เพราะฉะนั้นอาหารทางการแพทย์สำหรับเด็กคลอดก่อนกำหนดก็จะมีชื่อของเขาค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความหลากหลายของสารอาหารที่เข้มข้นไม่เหมือนกับอาหารของเด็กที่คลอดตามกำหนดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารทางการแพทย์ของเด็กคลอดก่อนกำหนดเนี่ยเขาก็จะมีเรื่องของโปรตีน
ครับ
ไขมัน และความเข้มข้นของอาหารที่ร่างกายจะดูดซึมเข้าไป แตกต่างจากอาหารหรือนมของเด็กทั่วๆไป
ครับ
เขาจะเขียนว่าเป็น preterm formula
อือฮึ
อันนี้สิ่งเหล่านี้จำไม่ได้นะ ฟังครั้งเดียวปุ้ยเชื่อว่าทุกคนจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นคือต้องสอบถามให้ชัดเจนในเรื่องของ เอ๊ะ มียี่ห้ออะไรบ้าง ฉลากต้องเขียนว่าอะไรตอนที่ไปเลือกซื้อนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้สำหรับเด็กคลอดก่อนกำหนด คราวนี้เด็กต่อให้คลอดตามกำหนด ก็อาจจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร ความสามารถในการย่อยสารอาหารไม่เหมือนกัน เหมือนเราเคยได้ยินว่าเด็กแพ้นมวัว
ครับ ครับ
เด็กย่อยแลคโตสไม่ได้
อ่าฮะ
เด็กย่อยไขมันยังไม่เป็น
ครับ
อะไรเงี้ย อันนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มโรคที่มีเยอะมาก คือกระบวนการทำงานของภาวะในในร่างกายของเด็กยังไม่สมบูรณ์ หลักๆเลยเด็กจะย่อยไขมันได้ไม่ดีมากนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงพบว่าเวลาคุณแม่พาลูกกลับบ้านแล้วค่ะ สามเดือน หกเดือน เอ๊ะ ลูกทำไมถ่ายเหลว ทำไมลูกท้องผูก ทำไมลูกร้องไห้งอแงตลอดคืนไม่หายสักที เหล่านี้จะสัมพันธ์กับกระบวนการทำงานในทางเดินอาหารของเด็กทั้งสิ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราทราบว่า อ๋อ จริงๆแล้วลูกเราเป็นคนหนึ่งที่น่าจะทานนมวัวไม่ได้ ทานแล้วเขาปวดท้องตลอดเลย
ครับ
ก็ต้องไปซื้อหาซื้อนมสำหรับทารกที่ไม่มีน้ำตาลแลคโตสคือไม่มีน้ำตาลแลคโตสในนมวัว
ครับ อือฮึ
แต่เด็กบางคนที่แพ้นมวัวเลยอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เขาก็จะมีนมสำหรับเด็กที่แพ้นมวัว มีตั้งแต่ เฮ้ย ถ้าแพ้แล้วยังพอทานได้ เขาก็จะย่อยนมให้วัวให้สำเร็จละ ยังทานแหล่งโปรตีนจากนมวัวได้แต่ว่าย่อยแล้วเป็นกรดอะมิโน
อืม อ่า
หรือทานไม่ได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะต้องไปใช้แหล่งโปรตีนชนิดอื่น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นเป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง
ครับ
อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเด็กที่แพ้นมวัว คือคำว่าแพ้นมวัวนี่คือผื่นขึ้น
อืม
ทานเข้าไปแล้วมีปฏิกิริยาภูมิแพ้ต่อต้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้จะเรียกว่าแพ้นมวัว ก็ต้องไปหาซื้อที่เหมาะสม ซึ่งอันนี้บอกเลยนะ ไม่อร่อย ไม่อร่อย มันคือต้องบอกว่าเราคุ้นเคยกับการกินนม
แต่เมื่อกี้พูดว่าให้ไปหาซื้อแต่ไม่อร่อยไม่อร่อย
นมวัวตอนเด็กๆ อัน อันนี้คือ เอาใหม่ เราชิมในฐานะผู้ใหญ่ไง
อ่าฮะ
แล้วก็ไปลองชิมให้มันมีความรู้อะค่ะ
ครับ
ว่าอ๋อ ถ้าเป็นนม
รสชาติมันเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ นมวัวเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นนมที่ไม่มีแลคโตสรสชาติเป็นแบบนี้
อืม
แล้วถ้าเป็นเด็กที่กินนมวัวไม่ได้ต้องไปกินถั่วเหลือง
ครับ
โอ้หืมใช้คำนี้
อือๆ
รสชาติเป็นแบบนี้นี่เองอย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่มีสำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยสบาย ทานนมเหมือนเด็กๆทั่วไปไม่ได้
อา อา จากเด็กไปผู้สูงอายุ ผมเชื่อว่าเป็นอีก
ค่ะ
ว หนึ่งวัยที่อาจจะ
เหมือนเด็กเลยต้องดูแลเหมือนเด็กใช่
เป็นเป็นลูกค้า เป็นลูกค้าของอาหารทางการแพทย์
เป็นลูกค้าหลัก เพราะว่าผู้สูงอายุก็จะคล้ายๆเด็กเลยค่ะ
ครับ
กระบวนการย่อยของเด็กคือไม่สมบูรณ์ กระบวนการย่อยของผู้สูงอายุคือเสื่อมแล้ว
ลดลง อา
เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุบางบางคนนะ ยังไม่เรียกว่าย่อยยังไม่ได้ แต่ทำตัวให้ย่อยไม่ได้ เพราะรู้สึกว่าไม่อยากเคี้ยว
อืม
ไม่อยากทานโปรตีนไม่อยากทานเนื้อสัตว์
อือฮึ
หรือบางคนเกิดจริงๆ คือทานเนื้อสัตว์แล้วมันย่อยไม่ได้
อะฮะ
มันท้องอืด เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุกลุ่มนี้ก็จะเลือกที่จะทานพืชอย่างเดียวใช่ไหมคะ ทานผักจิ้มน้ำพริกสมมติ แล้วก็มีลักษณะตัวเล็กลง ร่างกายไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อลีบฝ่อ
อืม ได้สารอาหารไม่ครบถ้วน
และไม่มีแรง
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจบของผู้สูงอายุคือ อ๋อ ไม่เป็นไร เป็นโรคคนแก่ไม่มีแรง ในความเป็นจริงคือขาดโปรตีน
อะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นทุกวันนี้จึงมีการผลิตอาหารเสริมสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
ที่เพิ่มโปรตีนเข้าไป
ครับ
หนึ่งย่อยง่าย
ครับ
ดูดซึมเร็ว
ครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อ
ครับ
แล้วก็ก็คือไม่มีแลคโตสเหมือนกันแล้วก็
อะฮะ
ใช้แหล่งนมที่ย่อยและดูดซึมได้เร็ว ยกตัวอย่างเช่นเป็นเวย์โปรตีน
ครับ
อันนี้เอ่ยชื่อเพราะผู้สูงอายุจะได้รู้ว่าถ้าไปเลือกซื้อค่ะ
อา
หมายความว่าถ้าเราเป็นหนึ่งคนที่เรากินนมวัวแล้วเราท้องอืด แล้วเราแก่แล้วอ่ะ เราจะไม่ใช้แหล่งนมที่เป็นเคซีน
อา
เพราะต้องมีความรู้ต่อด้วยว่าก็กินเคซีนจากนมวัวนี่แหละเราจึงท้องอืด มันย่อยยาก
อืม อือฮึ
เราต้องไปตามหาแหล่งโปรตีนที่เขียนว่าเป็นเวย์โปรตีน เพราะมันย่อยง่ายและดูดซึมเร็วกว่า อันเนี้ยมันก็เริ่มมีคนทำข้อมูลเผยแพร่ออกมา
อือฮึ
ให้ผู้สูงอายุรู้ว่าใจเย็นๆนะ ถ้าท่านรู้สึกว่าท่านทานนมแล้วท้องอืดท่านทานไม่ได้ ท่านมีทางเลือก
อือฮึ
เพื่อทำให้ตัวเองยังแข็งแรง แล้วก็มีแรงโดยที่ไม่ต้องอ่อนแอ แล้วก็เป็นโรคคนแก่เหมือนที่ผ่านมาในอดีต
สิ่งสำคัญอร่อยไหมครับปุ้ย
ค่ะ อ่า รสชาติดีขึ้น
อา
ฮะ คืออย่าใช้คำว่าอร่อย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันผ่านกระบวนการดัดแปลงค่ะ
ครับ
แล้วมันคืออาหารทางเลือก
ครับ
มันคืออาหารทางการแพทย์มันก็จึงเป็นอาหารที่ไม่ได้รสชาติเหมือนอาหารสดที่เราคุ้นเคย
ครับ อือฮึ
แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีการปรุงแต่งให้มันอร่อยขึ้น แล้วก็ทานง่ายขึ้นมีคนทำทั้งในสูตรที่เป็นกาแฟ
อือฮึ
เป็นนม เป็นกล้วยหอม เป็นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ ๆ ๆอาๆอะฮะ
มากมายหลากหลายทางการค้าเนี่ย มันจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกได้ว่า อ๋อ โอเค มันทานง่ายนี่นะ มันไม่ได้ลำบากจนเกินไป
อะฮะ คือมันอาจจะไม่ได้อร่อยเหมือนอาหารสด
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสามารถทานได้โดยที่ต้องบอกว่าไม่น่าเกลียดอะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
รสชาติไม่น่าเกลียด แล้วก็ได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถามแบบเฮ้ยไม่รู้เลย
อือหื
เราต้องทานเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ไออาหารทางการแพทย์เนี่ย
ตลอดไปตามอะไรตามกลุ่มโรคที่เราป่วยหรือตามสภาวะที่เราเป็นและจุดเริ่มต้นที่เราต้องเริ่มทานนั้นแปลว่าจุดนั้นน่ะมันจะอยู่คู่กับเราไปตลอดชีวิตใช่ไหมคำถามคือคำตอบคือใช่นะหมายความว่าอะไรเช่นเราเริ่มเป็นโรคไตละ
อืม ครับ
อาหารที่เราจะรับประทานเสริมจากอาหารปกติมันคืออาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคไต ถ้าเราเริ่มเป็นโรคไตแล้วหนึ่งอย่างของโรคไตก็คือมันคือโรคเรื้อรังที่มันจะไม่ได้หายในอนาคต
อืม
เราจะอยู่คู่กับโรคไตไปเรื่อยๆแต่เราจะอยู่คู่กับโรคไตอย่างมีสุขภาพดีด้วยอาหารทางการแพทย์สำหรับผู้ป่วยโรคไต
ครับ โดยเฉพาะอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคือนี่คือความจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้
ครับ
เรื่องของอาหารทางการแพทย์ให้เหมาะสมกับโรคด้วยค่ะ
ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
อ๋อโอเค
คราวนี้มันจะมีกลุ่มหนึ่งอ่ะโอเคมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่เลิกได้
ครับ
เช่น มีภาวะความเจ็บป่วยไม่สบายชั่วครั้งชั่วคราวและจำเป็นต้องเสริมอาหารหมายความว่าเช่น อ๋อโชคร้ายเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักผ่าตัดทั้งตัว
ครับ ครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงพักฟื้นเย็บทุกอย่างเสร็จหมดแล้วร่างกายต้องการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเขาต้องทานอาหารทางการแพทย์ละ
ครับ อืม
ลักษณะแบบนี้วันที่เขาหายแล้วก็แข็งแรงเป็นปกติอันนั้นคือวันที่เขาหยุดอาหารทางการแพทย์ได้ใช่ค่ะ
ก็ได้ อ๋อ
แล้วก็มันจะมีอีกกลุ่มนึงยกตัวอย่างเช่นอันนี้ต้องบอกว่าเขาใช้เวลานานมากในการรักษาตัวเองคือ อาจจะเกิดอุบัติเหตุเนอะเป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือเป็นคนไข้นอนติดเตียง
ครับ ครับ ครับ
แล้วเกิดภาวะเป็นแผล
อืม
ลักษณะนี้แผลมันจะไม่อยู่กับเขาตลอดชีวิต
ครับ
เขาสามารถรับประทานอาหารทางการแพทย์เสริมโปรตีนบางชนิดเพื่อ ช่วยสมานแผลไม่ว่าจะเป็นแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกคือสมมติทั่วตัวนะคะ
อ่าฮะ
หรือเป็นแผลกดทับ บางทีมันเป็นลึกเป็นเยอะเป็นหลายแห่ง
อืมอืม
อาหารทางการแพทย์กลุ่มนี้จะมีความสามารถในการช่วยสมานแผลแล้วก็เสริมภูมิต้านทาน
ครับ
อาจจะใช้เวลาหกเดือนอาจจะใช้เวลาปีนึงเมื่อหายเขาก็จะกลับไปทานอาหารปกติใช่ค่ะ
ครับ ก็หยุดหยุดได้เหมือนกัน ครับผม ถามแบบไม่รู้อีกหนึ่งคำถามสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถนำเอาอาหารทางการแพทย์
อือหือ
ไปผสมกับอาหารสดได้ไหม
อ่าอันนี้ต้องแล้วแต่สภาวะโรคและสภาวะความเจ็บป่วยนั้นๆยกตัวอย่างเช่น เอ่อเราเป็นหนึ่งคนที่ เป็นโรคตับอักเสบสมมติภาวะตับอักเสบคุณหมอแนะนำให้เลือกรับประทานโปรตีน
ครับ ครับ
ต้องให้ได้ปริมาณ สมมุตินะคะห้าสิบกรัมต่อวัน
ครับ
จึงจะส่งเสริมการมีสุขภาพตับที่แข็งแรงและช่วยฟื้นฟูตัวเอง
ครับ
เพราะอาหารของคนที่เป็นโรคตับอักเสบเขายังไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรมาก
ครับ
เขาสามารถทานอาหารปกติได้เพราะฉะนั้นอาหารทางการแพทย์ของเขาเขาจะผสมในน้ำส้มน้ำผลไม้กาแฟ ตามสะดวกได้เลย
อืม
ค่ะอันนี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาเป็นกลุ่มคนที่ต้องใช้อาหารทางการแพทย์บางชนิดเช่นเป็นเบาหวาน
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องให้อาหารทางสายยาง หรือสมมติเองไม่ให้ทางสายยางก็ได้ เป็นเบาหวาน เพราะฉะนั้นอาหารทางการแพทย์ของเขา สามารถผสมในอาหารปกติได้ แต่ต้องคำนวณละ
ครับ
คำนวณอะไร คำนวณปริมาณแป้งและน้ำตาล
อืม
ไม่ให้เกิน
อืม
ค่าความต้องการของเขาในแต่ละคน
ครับ
หรือถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไต
ครับ
อาหารทางการแพทย์ผู้ป่วยโรคไตก็ต้องคำนวณโปรตีน รวมแล้วทั้งวันต้องไม่เกินปริมาณที่คุณหมอระบุ
ครับ
ลักษณะแบบนี้ ทานกับอาหารสดได้ไหมคำตอบคือได้แต่ต้องอยู่ภายใต้ความแนะนำของผู้มีความรู้
ครับ อืม
และคำนวณบางอย่างให้เหมาะสมกับโรคที่เป็นค่ะ
ครับผมก็คิดว่าน่าจะพอเห็นภาพนะครับสำหรับเรื่องราวของอาหารทางการแพทย์นะฮะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะไปหยิบบนเชลฟ์แล้วก็เอาไปให้ใครต่อ
อือหือ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะอาจจะต้องมีการหาความรู้ศึกษามานิดนึง
ใช่ วันนี้ที่หยิบขึ้นมาพูดเพราะอยากให้เข้าใจแบบนี้อย่างเดียวเลยค่ะว่า เฮ้ย ยี่ห้อนี้เรากินแล้วดี ไม่ได้แปลว่าซื้อไปฝากเพื่อนที่ไม่สบาย
จะดีจะดีเหมือนกัน
จะดีเหมือนกัน อ่าใช่ค่ะ
เพราะแต่ละคนแตกต่างกัน
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องราวสุขภาพที่มีประโยชน์นะอันนี้คือหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับแต่วันหนึ่งวันใดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเองอาจจะต้องบริโภคหรือว่าหรือว่ากินอาหารทางการแพทย์หรือคนใกล้ตัวเรานะครับต้องกินอาหารทางการแพทย์เราจะได้มีความรู้ตรงนี้
ถูกต้อง อ่า ค่ะ อือฮึ ถูกต้องค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณปุ้ยมากๆนะครับสำหรับเรื่องราวสุขภาพที่นำมาฝากกันใน Mega We Care Podcast อี พี นี้นะครับสัปดาห์หน้านะครับเรามาเจอกันใหม่ที่เก่าเวลาเดิมนะครับในช่วงสุดสัปดาห์กับเรื่องราวสุขภาพดีๆที่นำมาฝากวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mega We care.